สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสายยาง สายยางรัดนะครับ รัดของรัดหลังมอเตอร์ไซค์ที่เป็นทำมาจากยางในนะครับ อันนี้เป็นยางในนะครับ ที่ยังไม่กะเอ่อไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ ยางในของมอไซค์ยังไม่ผ่านการใช้งานมา อันนี้จะเป็นหัวของมันนะครับ หัวมันทำจากเหล็กนะครับ รัดด้วยเหล็กนี่นะครับ เป็นตะขอไว้สำหรับเกี่ยวนะครับ มันจะมีความยาวของมันนะครับ อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบนะครับ บวกลบห้านะครับ อาจจะบางเส้นอาจจะยาวอยู่แค่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนหรือบางเส้นอาจจะยาวถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนนะครับ ความยาวไม่สามารถระบุได้ เดี๋ยวเราจะมาดูความยาวที่แท้จริงนะครับ เวลาหลังจากยืดหลังจากที่เรายืด แล้วว่ามันจะมีความยาวได้เท่าไหร่นะครับ ในการใช้งานนะครับหลังจากได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ สามารถทำความยาวได้ถึง สาม เมตรนะครับ แล้วก็แต่ละแต่ละเส้นนะครับ อาจจะมีขนาดความกว้างที่ไม่เท่ากัน แต่ละเส้นมีความกว้างที่ไม่เท่ากันนะครับ มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะครับ แต่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เวลารัดของเหนียวมาก ใช้งานได้ค่อนข้างทนครับถ้าใครกำลังมองหาสายรัดนะครับ สายรัดยางดำนี่เป็นยางในค่อนข้างมีความทนทานและแข็งแรง และด้วยหัวของมันที่เป็นเหล็กอย่างนี้นะครับทำให้มันสามารถเกี่ยวได้แน่น แล้วก็ทนนานนะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ